สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย Channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชุดนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในลาวพัฒนานะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ สาวออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วเนาะ สาวออนให้เด่นที่หนึ่งแล้วก็สี่นะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนี้ตัวเด่นมานะคะ เด่นที่หนึ่งก็มานะคะ หนึ่งมาเนาะตัวเด่น แต่ตัวฟันนะคะหลุดไปนะคะ งวดที่แล้วสาวออนให้เด่นหนึ่งเนาะ ก็หนึ่งนี่มาเข้าในเลขบนนะคะ เป็นหลักสิบนะคะ หนึ่งสาม สำหรับตัวเจาะสาวออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ สาวออนให้เด่นหนึ่งแล้วก็สี่เนาะ ก็เลยเจาะสี่หนึ่งให้นะคะ แต่ไม่มานะคะ ในงวดที่แล้ว เสียดายมากๆเลยนะคะ เจาะสี่หนึ่งเนาะมาหนึ่งสามนะคะสำหรับเจ็ดสองก็ไม่มีนะคะ เจาะเจ็ดหนึ่งให้นะคะ ในชุดกันเนาะ ก็เสียดายนะคะ ในงวดนี้นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามตัวก็เกือบเข้านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี เนาะ หนึ่งเจ็ดแปดนะคะ ผลที่ออกเจ็ดหนึ่งสามน่าจะมาสักคู่ก็ยังดีเนาะพี่ๆเนาะ เสียดายนะคะ ในงวดนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันที่สิบเอ็ดกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สาวโอนก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่ๆก็ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ สาวโอนให้เด่นที่ เด่นที่สามนะคะ เด่นที่สามแล้วก็เด่นที่แปดนะคะ ในลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ตัวฟันนะคะ สาวโอนขออนุญาตฟันที่ ฟันสามนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตรงก็ลองนำไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะในวันนี้ ในชุดเน้นก็จะมี สามแปด หนึ่งสี่ แปดสี่ สี่สามนะคะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกัน แปดสองนะคะแปดสอง สามศูนย์ หนึ่งแปด สองสี่ สี่หกนะคะสำหรับชุดกันก็ขออนุญาตให้ห้าคู่นะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สามแปดหนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบตัวไหนก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ไม่ไม่ชอบตรงสาวโอนก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาตัวอื่นได้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในลาวพัฒนาวันนี้ ตัวที่ชอบ ในชุดเน้นนะคะก็จะเป็น สามแปด หนึ่งสี่ แปดสี่นะคะสำหรับชุดเน้นนี่คือชอบสามคู่นี้นะคะในสี่สามนี้ก็ชอบนะคะก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะในชุดเน้นสะออนก็ให้ไปสี่คู่นะคะมี สามแปดหนึ่งสี่ แปดสี่หนึ่งสี่สามนะคะ สำหรับชุดกันนะคะที่ชอบก็จะเป็น แปดสอง สามศูนย์นะคะ สำหรับสามตัว สามแปดหนึ่งนะคะสามตัวเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะถ้าชื่นชอบ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะใน ลาวพัฒนาวันนี้นะคะอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆเนาะชื่นชอบเราค่อยตามนะคะเพราะสะโอนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกตัวไหนนะคะก็คำนวณไปตามสูตรนะคะถ้าพี่ๆชื่นชอบ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้ถ้าใครไม่ชอบ ตรงเสาโอนนะคะแนะนำให้เอา ตัวเด่นนะคะไปเป็นแนวทางได้นะคะตัวเด่นตัวฟันไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ เอฟ ซี ชื่นชอบได้นะคะแนวทางวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ